อจ่ายสักครึ่งแผงดอกเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะ โอ้โหว่าเกลือ โอ้ยใบพัดโอ้ย ใบพัดเมื่อกี้แค่ห้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ที่เกม Lucky Neko นะครับคุณผู้ชม เขาบอกว่าเกมนี้เลื่องชื่อมากผมเลยอยากเข้ามาลองของนะคุณผู้ชมเอาทุนมา หกพัน บาท เดี๋ยว test ก่อนเลยโอเคสวย bet ห้าสิบเลยคุณผู้ชม <coughs> เกมนี้เล่นนานไม่ได้คุณผู้ชม ได้แล้วเลิกนะ จากสถิติที่ผมไปดูมาอ่านมานะเกมนี้นี่ถ้าแตกแล้วเล่นต่อโดนแน่นอนคุณผู้ชม ผมเลยซื้อสองรอบถ้ารอบแรกโดนเผื่อจะวัดรอบสองอีกรอบหนึ่งแต่ถ้ารอบแรกแตกก็เพ่นเลยคุณผู้ชม มา <coughs> เพราะเกมนี้ตัวคูณให้คูณเยอะนะแต่อยู่ที่ว่าจะจ่ายรางวัลให้เราหรือเปล่า ทุน หกพัน เหมือนจะโดนเลยว่ะ ทรงไม่งามเลยคูณก็ไม่เยอะเหลือสี่รอบสุดท้าย โอเคคูณเยอะอยู่คูณสิบแปด ยี่สิบเลยโอ้ย ดอกนี้เจอไหลแมวห้าตัวเข้าไป เออเออ เออ โอเคยังเข้าเนื้อไม่เยอะนะ ตอนนี้ยังเข้าเนื้อไม่เยอะ ยังไปต่อได้อยู่เหลือสามรอบสุดท้ายไม่รู้จะจ่ายหรือเปล่า แต่คูณอีกสามสิบแล้วขอจ่ายสักครึ่งแผงดอกเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะ โอ้โหพวกเกลือ โอ้ยใบพัด โอ้ย ใบพัดเมื่อกี้แค่ห้าใบ ดอกเดียว ดอกเดียวสี่พันห้าโอ้โห บวกเล็กน้อยอีกร้อยห้าสิบเป็นสี่พันหกห้าสิบ โอ้ย อ่า เออเออมาอีกสักหน่อยเออมาอีกสักหน่อย มาอีกสักหน่อยเถอะมาอีกสักหน่อยเถอะ โอเค ใครบอกว่าแมวนรกครับคุณผู้ชม นี่ ซื้อสามพันเจ็ด ทุนหกพันบวกมาห้าพันสามคุณผู้ชม แมวนรกนี่เกิดจากนี่หรือเปล่าคุณผู้ชมถ้าคุณซื้ออีกเนี่ยผมว่าโดนแน่นอนถ้าซื้ออีกโดนโดนชัวร์ โอเคเกมนี้นี่เน้นเน้นได้แล้วเลิกนะคุณผู้ชมถ้าซื้อต่อโดนแน่นอนคุณผู้ชม โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคุณผู้ชม ใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็เม้นต์กันเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ